ด
ค่ะ เห็ดกับคนคือกันบ่ เฒ่าคือกันเลยจ้า
เฒ่าคือกันเลยจ้า
เห็ดกับคนเฒ่าคือกันเลยค่ะ เอ้า
พี่บิวยังบ่มาเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
อ๋อ กำลังขับมา
มื้อนี้สาวหนุ่ยมาขายประกันค่ะ
พาลูกน้องมาขายประกันพ้ออีหลอกค่ะ นู่นเด้ออีหลอก
มาขายประกันพ้ออีหลอกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหนุ่ยสิพาไปเบิ่งอีหลอกเนาะค่ะ โอ้ย เบิ่งค่ะ ต้นอีหลอก
มันแก่แล้วเหรอ มันกินได้ไหม
กินได้
ได้ แต่มันก็แก่
ๆ มันบ่แก่ดอก มันได้อยู่ในลำมันเนี่ย
ได้อยู่บ่ มันยัง
มีฮอดอีหลอก
โอ้ ตาย
อ่ะ ดึงดีๆ นะคะ
เอาไปต้นนั้น
คุณนะ เข้าไปป่าไผ่นี่ว่า มีหลายอยู่เด้ อีหลอกหลายอยู่เด้
ออกจากป่าอีหลอกไปต่อฟาร์มเห็ดกันเลยค่ะ ฟาร์มเห็ดน้องบิวเนาะค่ะ โอ้ย งามหลายค่ะพี่น้อง
มาพี่
ฟาร์มเห็ดอยู่ที่หนองบัวระเว บ้าน อ๋อ ฮะ จัตุรัส
เอ้า จัตุรัสแล้วเนี่ย
ใช่
ห้วยบงจัตุรัส
มาทางละเว
ก็มาทางละเว
ห้วยบงจัตุรัส เดี๋ยวสาวหนุ่ยสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเห็ดเนาะค่ะ เพิ่นเพาะเห็ด
นี่ก็เป็นต้นที่
มันเห็ดใกล้จะไหวแล้ว มันจะเป็นจังซี่แหละเนาะ
อะไรคะ
ไห
ไหไก่เหรอ
แม่น คล้ายๆ ไหไก่ แต่ว่า
มันกัดคนบ่จ้ะ
บ่ มันเป็นไหน้อยๆ นะ
ไหตัวน้อยๆ นะที่มัน
เห็ดนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เห็ดผู้รู้อยู่ค่ะ เห็ดผู้รู้อยู่
เห็ดผู้รู้ เห็ดอะไรล่ะคะ เห็ดผู้รู้
เก็บได้บ่เด้
ได้สิคะ มันแลกแย้มแล้วค่ะนี่
เออ เอา หาให้
นี่กับพี่เห็ดอ่ะ นี่เห็ด นี่เนี่ยต้นน้อยๆ นี่
ยายจับ
เห็ดมันใกล้สิวายแล้ว เพิ่นว่า เห็ดมันใกล้สิเบิดแล้วเนาะค่ะ
แต่หากว่ามันก็เล็มได้อยู่เลยล่ะ โอ้ เห็ดสั้นแบบซี่บะจี
โอ้ บ่ได้ใส่ถุง บ่ต้องใส่ถุง โอ้ ปูน ฟางแล้วก็วางข้างบนเลย
แม่น
เออ เฮ็ดดีเนาะ
ที่เป็นถุงน่ะ มันเป็นเห็ดนางฟ้า
อันเห็ด อ๋อ เออ เป็นถุงเห็ดนางฟ้าเนาะ
มาเด้อ บ้านห้วยบง บ้านห้วยบง โดยน้องบิว เออ เอา ที่เข้าไปอีกเดี๋ยว
เขามาเบิ่งมาสิเก็บให้
ฮะ
เอาไปเก็บ
มีอีกลงนะ
เป็นตะขาวไม่อยู่ในนั้นเนี่ย
ทางไหนคะ เข้าไปที่ค่ะ มาป๊าด
ค่ะ เห็ดกับคนคือกันบ่ เฒ่าคือกันเลยจ้า เห็ดกับคนเฒ่าคือกันเลยค่ะ เอ้า เห็ดกับคนเฒ่าคือกันเลย
เอาแคปชั่นนี้เห็ดกับคนเฒ่า ได้ ไม่เห็นหน่อเห็ดเลย พี่ไก่ต้องมาฝั่งนี้ดิ
ถ่ายต่อ ถ่ายต่อ
แลกแย้มบ่ได้ติ อยากได้ดอกเนี่ย ดอกเฒ่าแท้
เห็ดกับคนเฒ่าคือกันเลยค่ะ
กับคนบ่ต่างกันจ้า ดูเห็ดก็รู้จ้า
ขาวจันทานมันบ่ล่ะ
แม่น มันก็จะมีแต่ดอกเห็ดเต็ม
อันนี้ของแท้เด้อจ้า นี่ของแท้จ้า ของแท้
เอานี้ออกก่อนสิ อ่ะ ค่ะ เนาะ
เลือกได้อจ้า เสียหน่อน้อยหน่อใหญ่ สาวขายประกันสิมาหาหน่อใหม่ เจ้าหน่อใดน้อย ดีแล้ว หน่อหน่อใหญ่ๆ ไปแล้ว
เอา หน่อไม้กับขาเจ้าอันใดใหญ่กว่ากัน
โอ้ กกขาค่ะ
เอาค่ะ สาวประกันนั่งปาดตีนเห็ดค่ะ
ปาดตีนเห็ดแล้วเฮ็ดเป็นเบิดแล้วเนาะ เพิ่นให้ฟรีแล้วก็ยังสิมาอัน ให้บ้านปาดให้อีกเนาะ
สิปาดเห็ดล่ะ ดีแล้วบ่แกงให้พร้อมอ่ะ
เออ เราก็บ่ได้ออกมาในป่าเนาะ เราก็เลยให้พี่ไม่พี่มา เขาเห็นว่าพี่เหมาะสม
มาคุกเข่าใส่คือแท้เนาะ
แต่ว่าเย็นดี
นั่งเบิ่งเด้อ
เย็นดี
โอ้ย เฮ็ดฉันไปทั่วแท้จ้า เฮ็ดฉันไปทั่วแท้ เห็นว่าฉันก็แซ่บอยู่ได้นี่
เอามา โอ้ย เห็ด อันนี้คนผู้ดีผู้ดีเนาะ ยายไก่เอามาให้เบิ่งดู เนี่ย
โอ้ย สวยสุดสวยละจ้า ก่อนสิออกดอกนั่นก็เป็นจังซี่ก่อนละจ้า นี่ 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 นี่
ก่อนสิเฒ่าก็ต้องเป็นสาวก่อน
ก่อนสิเฒ่าก็ต้องเป็นสาว นี่เด็กน้อยเด้อจ้า นี่เป็นเด็กน้อย อันนี้กำลังสวยนี่ กำลังทาแป้งแต่งตัวได้แล้วรุ่นนี้
จังใส่มันสิอันนั้นน่ะ มันสิไปทางเฒ่าด้วยนะ
บ่แม่น มันก็เป็นสาวนั่นแหละ
เออ ก็สาวสวยจ้า นี่สวยจ้า นี่แม่น
อันนี้ขบเพาะเนี่ย ใบขบเพาะเนี่ย
ไว้แบบเสลนน่ะ
เสลนติ
ไว้แบบ
อันนี้เสลนเหรอ
ไว้แบบกำลังนะ
แสดงว่าเขารุ่นใดนี่ รุ่นแรกแย้ม แย้มฝาโลงจ้า แย้มฝาโลง บ่แม่นแย้มอันนี้เด้ บ่แม่นแย้มนี่เด้ แย้มฝาโลงจ้า
อุ้ย พี่แย้ม ของพี่รุ่นใดละหือ ไม่ใช่พี่เฒ่าไรโท พี่อยากได้ผัวใหม่อยู่ แต่ฟังเพิ่นเว้ามาแล้วบ่เอาดอก
สิเอาไปหยังเนาะ
ป๊าด นอนนี่ เนาะ แกงอัน แกงแล้วกัน เอาเห็ดขี้หนูลอยแม่
ถูกใจบ่คะ
น้ำลายแตกจ้า
ถูกใจค่ะ
ใจอยู่เนาะ
ถูกใจหลาย
น่ะพากันเก็บเอา
คุ้มค่ากับการเหมารถอยู่เนาะ
คุ้มอยู่ค่ะ คุ้มหลายเติบ
อันนี้ข่าเหลืองบ่จ้านี่
แม่น ถ้าอยากได้ก็ก้นเอา
โอ้ ตาย
เอาไปปลูก
โอ้ย
พริกขี้หนูนะจ้า พริกขี้หนู เห็นว่าน้อยๆ จังซี่อัศจรรย์นะจ้า อย่าดูถูกค่ะ อย่าดูถูก ห้ามดูถูกหนูนะคะ
ต้องบ่สอนนะ สนอกบอกนะ
จ้า ห้ามดูถูกหนูจ้า เห็นหนูน้อยๆ จังซี่
จ้า
แอคชั่น
ทีมพี่บ่เน้นยอดขายประกัน นี่ทีมพี่เน้นมวล
โอ๊ย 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 ลม ลมจะได้ถอดรองเท้าย่างสับหน่อไม้ได้อบัด
เออ เอาใส่ต้น
ป๊าด มาขายประกันคือสิเอาซุอย่างเถอะค่ะ
จ้า อีหลอกเด้อจ้า อีหลอก สองต้น สี่ต้นจ้า หกต้นเลยจ้า โอ๊ย ป้า อีหลอก
เอาได้หลายแล้วเด้นี่ อุ้ย
อีหลอกจ้า ป้าอีหลอก
ได้หลายแล้วเด้อนี่
ใจรอด
ป๊าด ใส่ชุดมา อันมามื้อนี้มาคุ้ม ได้คุ้มบ่ค่ะ คุ้มค่ามาบ่ค่ะ
คุ้มค่าจ้า มาบ้านลูกค้า ลูกค้าบอกว่าอยากได้สับเอา
ป๊าด ได้เทิงหน่อไม้ ได้เทิงเห็ดเนาะค่ะ ได้ซุอย่างซุแนว
สับบ่รู้นี่ค่ะ
สับเป็นบ่จ้า
ต้องลองนะ บ่ลองสิรู้เด้ บักจก เอ้ย บัก
อย่าไปสับสูงหลายจ้า
มันแก่เนาะค่ะ มัน
ติ แก่ โอ้ จ้า
รุ่นนี้มันหักเอาดอกนี่ ต้องเอาแบบใดเลย
เอาแล้วจ้า เพิ่นให้แล้วล่ะ
อย่าว่าเพิ่นมาจับเอาเด้อ นี่บ่แม่น กอนี่บ่แม่น บัดนี้ว่าดิ
บ่เป็นหยัง เราเอาเงินให้เพิ่นเอาก็ได้ บาด หน่อไม้
โอ้ย เฮ้ย หน่วยนี่แมง กินบ่ได้ดอกเนาะ บ่ต้องเอาไป โอ้ย
โอ้ย ที่สับซอยอยู่เด้อจ้า เอ้า
มันบ่ว่า
คือว่าตั้ง คือว่าตั้ง
รุ่นนี้ตั้งบ่ได้จ้า นี่หน่อไม้เด้นี่ หน่อไม้เด้นี่ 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 เฮ็ดจั่งใด๋จึงได้หน่อนั่นบัด
เสียมยาว
ๆ เสียมสับหน่อไม้แท้ๆ เนาะ โอ้ย ป้าเป็นตามายามดูๆ เด้เนาะ บ้านลูกค้ามีแนวกินหลายปานนี้ มึงพานั่งดู
ได้ก็ได้ฟรีว่าติ โอ้ เป็นตามาอยู่ดอกจ้า คุ้มค่ากับการเหมารถอยู่
เอาพอแกงไปอีกจักหน่อ
พอแล้ว พุ้นล่ะค่ะ ป๊าด
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า สาวหนุ่ยสิพาสับหน่อไม้ เอาเจ้ามาสับสูงแท้แม่เอ้ย เจ้าสิกินยอดมันติ กินหน่อไม้นะ
เจ้าของอันยังสับสูง
ป้า เจ้าสิมาลักคือมาเอาจังใด เพิ่นคือบ่แพงบ่
บ่ลักดอกจ้า เพิ่นบอกให้เอาก็เลยมาสับ
สุด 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 สุดมาสับหน่อไม้แม่ กินขาดเลยจ้า จ้า นั่นน่ะ หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง หน่อใหญ่ๆ ข้างในน่ะ
ป๊าด อยากได้เนี่ยเฮ้อ เสียมเพิ่นเข้าอยู่
ทั้งเทื่อเดียวขาดเลยติ
บ่ ทางหลายเทื่อจังซั่นเนาะ เอาหน่อไม้อีหยังนี่
หน่ออีหยังล่ะ บ่รู้ บ่รู้ชื่อคือกันเด้อจ้า บางสิพาไป โอ้ย มันแมงตัวนั้นน่ะ มันนอนเจาะแล้ว
ไปรถเสียดายมันได้สับมันแล้ว
เอาไปก็กินบ่ได้จะเอาไปทำไม
เอาไปป่าลองเบิ่ง
อ๋อที่
เสียดายมัน
นอนนั่นเด้นอนเห็นไหมนั่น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 น่ะนอนใหญ่ๆนั่นน่ะ
ได้ได้ได้
เนี่ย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 
สิบ่แมงบ่ฮึ
บ่แม่งดอกสับมาอีก นั่นแหละ
โอ้ย
สับก็สับบ่ถูกโอ้ย
อ้าเสียบ้านเขาเจ้าเขาอีหลีวะ
ฟังคนได้พร้อมเลยเสียม
จ้าฟังใน YouTube หัวคนก็ตาย
ป๊าดหน่อไม้คือเจ้าของแท้จ้า
ยังไหนอุปุตี
จ้าเป็นอุปูเป็นตะแกงแซ่บอยู่ดอก
โอ้ตีเสียบอยู่เด้อ
จักสิขมจักสิหวานเด้อวันนี้เด้อ
เสียบหวานช่วงๆจ้า
ป๊าดได้เต็มตาแล้วเฮาก็เมื่อบ้านตัว
จ้าของฝากของต้อนจากพี่น้อง
ไปเฮ็ดไส้กรอก
มาบ้านนาได้ของเยอะ
เออไปวันนี้ไปเฮ็ดไส้กรอกไปเฮ็ดไส้กรอกมาให้มันเอามาเปลี่ยนกัน
อืม
ทำไส้กรอกมาให้ก็จังซี่แหละ
อีลอกหน่อไม้เห็ดมีทุกอย่างค่ะ
นี่เห็ดสดๆแกงคือสิหวานเฮ็ดได้แกงบ่แกงอยู่บ้านอ่อนว่าขี้คร้านใช่ไหมไม่เราอะติแต่ว่าแกงบ่เป็นแต่ผักอีตู้บ้านอ่อนมีอยู่เด้
หน่อไม้น้อยหนึงเห็ดน้อยหนึงใส่ผักขาอีกเนาะโอ้สุดยอด
แกงไปฮอดแกงเลยเดี๋ยวเป็นลมหิวก่อน
บ้านไผ่บ้านมันน่ะ <laughs> เสื้อเสียนต้มหน่อไม้
ขออนุญาตล้าน้องบิว
มาจะใส่เนาะค่ะ
โอ้ย
พากันมาจะใส่เนาะค่ะ คือแต่งชุด
พี่กะบ่ได้มักได้เด้อจ้าบ่ได้มักได้ปานใด
ค่ะ
คือที่วานจ้วงนะแม่ไปอย่างก็ไปแกงเนาะ
แกงเฮ็ดต้มยำเนาะ
เออเอาบ่เป็นหยัง
จ้าไปเดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ กลับก่อนค่ะ กลับแล้วนะคะ
แบบนี้หักคือกันเด้อจ้าเด้อคือกากาจังซี่เด้อจ้า
บ่มันเป็นหลุม
กลับแล้วเด้อค่ะ
โอ้ยของกินอ๋อ
ค่ะ
มาส่งของแท้นี่
กลับแล้วค่ะ พี่ไก่
จ้าจ้าบ๊ายบายจ้า
จ้ะ ฮ้อนหลาย